สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันแม่รุ้งนะคะแม่รุ้งกับ กับพี่ไอ อ่าเราจะมาเรียนอะไรกันคะ เราจะมาเรียนนับเลขนะคะพี่ไอรินเก่งมากเลย พี่ไอรินนับเลขได้เท่าไหร่คะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆเลยแล้วพี่ไอรินก็ท่อง
นอนสอน
ท่องอะไรนะ A B C ไหนมามามานั่งดีๆยืนกับแม่ดีๆนะพี่ไอรินท่องท่อง A ถึง Z ได้หมดเลย นะคะส่วนน้องไออุ่นก็ น้องไออุ่นเป็นเบบีอยู่นะ นี่พาเด็กๆเรียนหนังสือ นะคะหนังสือ A B C ไหนไอรินลองไอไอรินท่อง A B C ให้ฟังหน่อยได้ไหม
แม่ หนูได้สิบสาม
เรามา
แต่ได้สิบสาม
วันนี้ไอริน โอ้แสงสีม่วงสวยมากค่ะ มาให้ดูสิคะไอรินมานั่งนี่ค่ะ
นอน แม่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 
ไอรินสวยมากค่ะนี่ค่ะวันนี้
แม่นอนหายด้วย
อ่าน้องมานี่ค่ะ น้องต้องมานั่งตักเออน้องมาแล้วอ่าไออุ่นมาแล้วอ่านี่มาแล้วค่ะนี่
แม่มองไม่เห็น
เฮ้ยบังหน้าแม่หมดเลย
ไอ้ไอ้วันใครตาไอ้วันหน้าโตขึ้น
อ่าโอเค อันนี้ไออุ่น อันนี้น้องไออุ่นนะคร
ไอ้วัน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 ตอนนั้นไอ้วันตอนหน้านี้
บ อันนี้น้องไออุ่น น้องไออุ่นยิ้มว่าโหลอภิริน เก่งมากค่ะใครรักแม่มั่ง ใครรักแม่มั่ง ไหนใครรักป้ารุ้งมั่ง ทำดีๆนะ ไออุ่นก็อย่าบังหน้าแม่สิ
แม่หนู
อันนี้ถามก่อนใครรักป้ารุ้งมั่ง
หนู
เก่งมากไอรินรักไหมไอรินรักป้ารุ้งไหม
โมชิเวลาเบล
อืม
โมชิเว
ไอรินรักป้ารุ้งไหมครับ
ลเบล
ไอรักป้ารุ้งไหมครับ
เบล เบชิ
เก่ง
บายบี
มา ก bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye เดี๋ยวเราจะ
บายบาย บายบายบาย
เราจะไป เราจะไปเรียนหนังสือกันแล้วนะ
อ่า
เราจะไปเรียนหนังสือกันแล้วนะ bye bye
อ่าอ่า
bye bye
อ่า
bye ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิป
ดีดี
ของเรานะคะ
ดีได้
สวัสดีค่ะ
ใจ
แม่
หาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย